ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกมโสกังอย่าง Anime Adventure กันอีกแล้วนะ เออ <laughs> เย่ก็วันนี้เราจะมาดูตัวละครกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าทัตสึมากิจากเรื่องวันพันแมนกันนะนะ เออ ก็โอเคนะ เรา อีโวมันเรียบร้อยแล้วนะ เออ แล้วก็เจ้าทัตสึมากิเป็นตัวตีเวทนะ แล้วก็มีธาตุเป็นธาตุลมนะ เออ แล้วก็ทัตสึมากิที่เรามีเนี่ย มันมี trait หรือ buff เป็น range สามก็จะจะเพิ่มระยะมานิดนึงนะ เออ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้าทัตสึมากิจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคไป let's go ก็โอเคนะ ตอนนี้เราเข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเจ้าทัตสึมากิจะเป็นยังไงนะ เออ ซึ่งเจ้าทัตสึมากิที่เรามีตอนนี้ก็คือเลเวลที่หนึ่งร้อยนะ แล้วก็มี trait เป็น range สามนะ เออ ก็ค่าไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลก่อนเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นี่ โมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ทั่วๆไปนะ เหมือนในเรื่องเลย แล้วก็จะมีออร่าเป็นลมนะ คือถ้ายังไม่อีโวมันจะไม่มีไอออร่าลมรอบๆตัวนะ เออ ก็นั่นแหละ ค่อนข้างเท่นะ เก็บรายละเอียดดีอยู่ แต่ ทำไมตรงเสื้อมันถึงเข้าไปในหน้าแบบนี้ล่ะ <laughs> จะ ไอตรงดำๆเนี่ยทำไมมันทะลุหน้าอย่างเงี้ยล่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับโมเดลของมันนะนะ ก็โอเคนะ พอวางตัวเริ่มต้นนะ ก็จะตีเป็นทรงโคนนะ ก็ damage ต้นของเจ้าทัตสึมากิก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า นะ ทำไมต้องเป็น สี่ห้าสี่ห้า ด้วยวะ <laughs> แล้วก็ความเร็วโจมตีหรือ เอส พี เอ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบแปด นะ เออ ก็ถ้าสมมุติว่าไม่มี buff range สามนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เนาะ เออ ไหนหรือเปิดเอฟเฟกต์อีกกู โอเค ท่าแรกก็จะเป็นการเฟี้ยงหินออกไปข้างหน้านะ ไหนดูใหม่ มอนยังไม่มา ก็โอเคนะ จะเป็นการเฟี้ยงหินไปข้างหน้านะ เดี๋ยวดูใหม่ ใช่ ก็เป็นการเฟี้ยงหินไปข้างหน้าแบบ เป็นทรง แฉกๆกันนะ เออ ช่างมาเถอะ ก็เดี๋ยวอัพกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นชื่อขั้นว่า ฟิโชคิเนส คิเนซิสนะ เออ ฟิโชคิเนซิส เออ เกี่ยวกับพลังจิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เออ ปึ๊บ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี นะ ไหนดูท่าโจมตีดิ เหมือนจะเป็นการเสกหินขึ้นมาปะ ใช่ ก็คราวนี้เหมือนจะเป็นการใช้พลังจิตดึงหินขึ้นมานะ แล้วก็เฟี้ยงไปข้างหน้า ปึ๊บ ปัง ก็เมื่อกี้ใช้เป็นก้อนหินเล็กๆใช่ปะ คราวนี้ก็เป็นแบบดึงก้อนหินแบบใหญ่ๆจากดินมาเลย แล้วก็เฟี้ยงไปข้างหน้านะ เออ ประมาณนี้ ปึ๊บ อัพเลยนะปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปนะจะเปลี่ยนชื่อท่าเป็น Tornado Kick นะ เออ ปึ๊บ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงโคนเหมือนเดิมนะ แล้วก็วงโคนใหญ่เบ้อเร่อเลย เปี้ยง เออ แล้วก็ขั้นนี้จะสามารถตีแอร์ได้นะ เนี่ย นี่เห็นปะจะมี fly ก็คือจะเป็นตัวไฮบริดนั่นเองถ้าอัพถึงขั้นที่หกกันนะ เออ แล้วก็พอถึงอัพถึงขั้นนี้มันก็จะสามารถทำให้มอนกระเด็นได้นะ เหมือนออไมต์อะนะเออ แต่ไม่รู้ว่าในนี้จะเห็นไหม เพราะว่ามอนเลือดมันน้อยนะ เออ ต้องแบบมอนที่เลือดเยอะๆนะ มันถึงจะเห็นนะนะ เออช่างมันเถอะ ก็คือถึงขั้นหกแล้วมันสามารถกระเด็นแล้วก็ตีแอร์ได้นั่นแหละ เออ ครับต่อกันเลย ปุ๊บ ไม่ลืมดูท่าใช่ป่ะ ไหน ก็จะเป็นการแบบเนี่ย พุ่งเข้าไปเตะนะ พุ่งเข้าไปถีบนั่นแหละ เออ พุ่งเข้าไปถีบ พุ่งเข้าไปเตะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออ ปึ้ง ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอัพต่อเลยกัน โอเค ขั้นต่อไปก็จะชื่อว่า Physics Meteor นะ ก็น่าจะเป็นการเสกอุกกาบาตได้แหละ เออ ไป โอเค ก็จะโจมตีเป็นแบบ แบบโอเค เป็น Circle นะ ตีเป็นทรงกลมนั่นแหละ Circle เอ โอ อี นะ ก็จะเป็นวงที่โคตรใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย แล้วก็ถ้าโจมตีก็จะเป็นการเสกอุกกาบาตลงมาใช่ปะเนี่ย ตั้ม โอ้โห แหลกด้วย ไหนเดี๋ยวดูท่าไล่เวทมาหน่อยดิ ชึบ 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 ชุบ ปัง นั่นแหละ คือท่าไล่เวทของมัน โอ้ย แหลก โอเค อัพต่อเลยนะ ปั๊บ โอเคนะ อัพตันนะ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก นะ แล้วก็ความเร็วโจมตีหรือ เอส พี เอ อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะ ก็ระยะมันก็พอๆกับอิจิโกะเลยนะ เออ ประมาณนั้นนะ อันนี้คือต้องมันมันมี buff range สามด้วยนะ ระยะมันเลยไกลนะ เออ ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าทัตสึมากินะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูเจ้าทัตสึมากินะ ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยนะ เออ มันเป็น support นะ มันมี skill กระเด็นนะนะ เออ มันดีที่มันมี skill กระเด็นแล้วมันก็ตีแบบไฮบริดด้วยนะ เออ แบบตีแอร์ได้ ตีตัวพื้นได้อะไรเงี้ยนะ และที่สำคัญคือมันเป็นตัวผู้หญิงไง มันเป็นตัวผู้หญิงในเกมไม่กี่ตัวนะ ที่แบบเป็นตัวละครผู้หญิงอะนะ เออ ถ้าลองจากน้องพาวากับโคเบนี้นะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะ กับเจ้าทัตสึมากิ ส่วนตัวก็แนะนำนะ แนะนำให้สุ่มมาเล่นนะ แต่แล้วแต่คนอาจจะสุ่มไม่สุ่มก็เรื่องของคุณนะนะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรละ ไปละ บาย